เจ้าแม่คะงวดนี้หวยออกอะไรอะขอตรงๆเลยได้ไหมคะ อ๋อ งวดนี้เหรอหวยออกอะไรเหรอ งวดนี้สองมาแน่ๆ จริงเหรอ ว่าแต่ตัวเดียวไม่พออะขออีกตัวได้ไหมอะอ๋อ2 4 2460ผ่อนเริ่มต้น iPhone 14 Pro Max 2,460 บาท นาน 12 เดือน ฮะ 2,460 บาท ราคาผ่อน iPhone 14 Pro Max ที่ ufriend เหรอคะ ใช่ ดาวปุ๊บ รับเครื่องปั๊บ เลขออกตรงๆเลยอันนี้ ไม่ต้องรอรุ้น หูยถูกขนาดนี้ไปออก iPhone ที่ ufriend แป๊บนะคะ แต่ว่าแต่แบบ หวยอะค่ะ ตรงๆอะมีไหมสองตัวสามตัวค่ะ โอ้ยกูไม่ใช่เจ้าแม่ กูเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นเจ้ามือมาหาเลขอันใช่ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวกูก็จับเลยเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งหนีไปไหนเร็วเร็ว
สนใจผ่อน iPhone รุ่นไหนสีอะไร ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ